วิโรจน์ก้าวไกล วิโรจน์ก้าวไกลทลายสวยในทุนดึงมาอุดหนุนให้กับชุมชน
ว้าว
ประยุทธ์ครับ
เลิกเถอะ
ประวิตร
เลิกเหมือนกัน
ธรรมนัสนะ
ต้องจับตาดู
คุณนุ้งอิง
ว้าว
พี่โทนี่นะ
ว้าวเหมือนกัน
ก้าวไก่
มาแน่
วิโรจน์
มาแน่เหมือนกัน
พิธาครับ
นายก
รัฐประหาร
ไม่เอาอีกแล้ว
กล้วย
โคตรเบื่อเลย
เพกาซัส
มึงจะมาดูอะไรกูนักกูหนา
ไอโอครับ
เลิกเถอะเขารู้กันหมดแล้ว
หนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิกนะครับ
คุณชัชชาติครับ
เป็นกำลังใจให้
สลิม
เราต้องให้เกียรติเขานะ
กัญชาครับ
เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
พลังประชารัฐ
ผมว่าแตกแล้วแหละ
เลือกตั้งหกหก
เงินสะพัดที่สุด
งูเห่า
ต้องเอาให้ตาย
กกต
จะให้ไปเลี้ยงหลานก็สงสารหลาน
ปิดท้ายรัฐธรรมนูญ
ต้องแก้
วิโรจน์ก้าวไกล วิโรจน์ก้าวไกลทลายสวยในทุนดึงมาอุดหนุนให้กับชุมชน